โอ้ย มาครับ เขาขึ้นไงวะ เนี่ย มากินไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากก็ไม่กิน
แต่ไม่อยากกิน แต่บ่
ใครก็มันน้ำเลือดต่ออยู่
คือหยัง
<laughs> กินจ้อยจุบ่เนี่ย
บ่
เหงื่อดีๆก็เอาขี้มาใส่
คนดีๆก็กินขี้ขึ้นมา
<laughs>
อืม
ของเงี้ยวะ
ก็ไม่ต้องกิน
กินก็เอา เนื้อเขาเนาะ
เอาน้ำมา
ไปจมขัน
จมเรื่องเนี่ยให้จมเนี่ย
บ่ไม่อยากฟัง
ก็ต้องฟัง คือว่าไปโรงเรียน
วันเสาร์จ้ะ
ไปเรียนไหม
บ่ไป
ไปเรียนเนาะ
บ่ไปบ่มีมือพาไป
เอากับเจ้า
ไปบ่
หมากยังเนี่ยมาละ
หมักมาละ แม่นบ่
อยู่หลังบ้านเต็มเลย
มันกินได้บ่
กินได้
กินยังไง
ขมบ่
ขมมัน
มาไปล้างมาเบิ่งดู
นี่ว่าแล้วกินเรื่อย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 
แม่นบ่
เนี่ยเดี๋ยวกันไหม
ถ้าอีบอกก็กินรวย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 กู ขันแสบก็ติดตาย
นี่เห็นว่า
มาเร็ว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  มากินมึงยังมันขมบ่ หืม
มันแก่แล้ว เจ็บปะ
อืม มันก็เป็นดิ
มันแก่แล้ว
อืม
มันเผาแล้วเผาเพื่อจะคว้าง
บ่จ้ะ โอ้ ยังเนี่ย
แล่นไปใส่ละ
อืม ไม่กินหรอก
มันแล่นไปเด็ดมาเห็ดดิ
อืม
แล่นไปใส่แล้วล่ะ
ลูกโดด <coughs> เน้นลูกโดด
มาเด้อ ล้างไปทำไม
อืม ทั้งกินเลยมั้ย
ล้างไป
บ่
บ้างกินทุกอย่างมาเลย
ล้างบ้าน
เอามาจากหลังบ้าน
อืมก็เป็น
ขมปะ
อืม พี่มึง บ่ขมเลย อืมก็กัดบ่เขา
เฮ้เขียวมี
แซ่บเลย
อืม อืม มันหมักอย่างเงี้ย
หมังมาละ
โมละ
มาละขี้นก
ก็บ่ขม
มันแก่แล้ว
มาละอันขมมันเป็น เงายาวๆ
เปิดน้ำให้กินได้ลูก เปิดน้ำให้กินนะ
หลายเลี้ยงหลายแล้วเว้ย
เห็นใส่ไงเนาะก็ใส่แล้ว
เฮ้ย จะมันอยากได้ <laughs> เขาจะเต็มปาก
เบิดแล้ว